มีตัวอย่างของคนที่สามารถฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็แสวงหาโอกาสเรื่องปากท้องได้สำเร็จ เป็นเจ้าของโรงแรมย่านอ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ คนนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าพัก ก็เลยหันมาใช้พื้นที่ข้างโรงแรมมาทดลองปลูกเมลอน ปรากฏว่าได้ผลผลิตดีนะคะ จึงเตรียมดึงพนักงานของโรงแรมมาร่วมลงหุ้นลงขันต่อยอดธุรกิจด้วยค่ะ พื้นที่ว่างข้างโรงแรมประมาณหนึ่งงาน ตอนนี้กลายเป็นฟาร์มปลูกเมลอนขนาดเล็กค่ะ หลังจากนายเอกวิทย์พินโยธรรมโนไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมย่านอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ ใช้โอกาสช่วงเวลาที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าพัก หลังโควิด สิบเก้า ระบาด ก็มีเวลาว่างมาทดลองปลูกเมลอนอยู่ข้างโรงแรมเลยนะคะ โดยเขาบอกว่าจากการทดลองปลูกเพื่อหารายได้มาเลี้ยงพนักงานของโรงแรม เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเข้าพักเกือบหนึ่งปี ทำให้โรงแรมประสบกับภาวะขาดทุน ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่คาดคิดว่าจนถึงตอนนี้เมลอนที่ทดลองปลูก เพื่อหารายได้มาเลี้ยงมาเป็นค่าใช้จ่ายเลี้ยงพนักงานนั้น ได้ผลผลิตดีมากค่ะ ทำให้มองเห็นโอกาสในการต่อยอดธุรกิจ ก็เตรียมดึงพนักงานโรงแรมมาร่วมลงหุ้นเป็น partner ในการทำฟาร์มเมลอนส่งขายตลาด เพื่อหารายได้เสริมในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ